วันนี้เรามาดูเรื่องการหมดหนี้มีบ้านเล็กนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในการหมดหนี้แบ่งเป็นสี่ประเภทตามตามหนี้นะคะ ประเภทแรกก็คือหนี้บ้านนะคะ หรือหนี้ที่มีหลักประกันนะคะ วิธีแก้ให้หมดหนี้ก็มีแค่สามวิธีนะคะ ก็คือการโอนทรัพย์เพื่อปิดหนี้ไปเลย แล้วก็เช่าแล้วค่อยซื้อคืนนะคะ หรือว่าเราโอนทรัพย์ไปเลย แล้วเราไม่ซื้อคืนหรอก เราก็ไปอยู่ในอีกที่หนึ่งที่เราไปผ่อนเอาสัก ยี่สิบ ปี แล้วก็เป็นเช่าซื้อนะคะ แล้วก็รอ ยี่สิบ ปีค่อยโอนเป็นชื่อเรา หรือว่าถ้าเราจะขายทรัพย์ชำระหนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนการหมดหนี้แบบที่สองก็คือแบบรถยนต์นะคะ ก็คือถ้าเราผ่อนไม่ไหวเราก็เอารถไปคืนนะคะ แล้วเราจะไม่เสียค่าส่วนต่าง ถ้าเราไม่ค้างค่างวดนะคะ เอ่อ ส่วนว่าถ้าเราค้างค่างวดเราพยายามหาเงินเคลียร์ค่างวดแล้วค่อยเอารถไปคืนนะคะ แต่อย่าเอาไปจำนำจอดนะคะ เพราะมันจะกลายเป็นอาญา ต่อมาหนี้ที่สามคือหนี้บัตรนะคะ หนี้บัตรก็ เคลียร์โดยการยืดระยะเวลาชำระก็ได้ ส่งไปให้ที่แซมคลินิกแก้หนี้ให้เขาขยายระยะเวลาเป็นสิบปีก็ได้ แล้วก็ ดอกเบี้ยแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็เราสะสมเงินแล้วก็จ่ายโปะทีเดียวแล้วขอส่วนลดก็ได้นะคะ การจ่ายแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ ยังไงยังไงถ้าคุณไม่มีรายได้คุณก็มีสิทธิ์ผิดนัดอยู่ดี นะคะ วิธีที่สี่นะคะ แก้หนี้นอกระบบ แก้หนี้นอกระบบมันมีอยู่สองส่วนนะคะ ถ้าหนี้นอกระบบแบบมีหลักประกันก็คือขายฝาก ถ้าเราจ่ายไม่ได้เราก็ปล่อยหลุดเลย ส่วนหนี้นอกระบบที่ไม่มีหลักประกัน มีวิธีแก้อยู่สองส่วนด้วยกัน ก็คือว่าเปลี่ยนหนี้นอกระบบให้เป็นในระบบ หรือว่าพยายามสะสมเงินแล้วจ่ายจบ ซึ่งไอ้สะสมเงินแล้วจ่ายจบเป็นไปได้ยาก เพราะว่าดอกแพงมากนะคะ ฉะนั้นวิธีปิดหนี้นอกระบบที่ไม่มีหลักประกันที่ได้ผลก็คือว่าย้ายมันอยู่ในระบบ ทีนี้การย้ายอยู่ในระบบมันก็มี มีกี่แบงก์บ้างล่ะ ที่รับหนี้ที่มันติด เอ็น พี แอล มันก็จะมีแบงก์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ แล้วก็ออมสินนะคะ ที่ ที่สามารถ ไปกู้ แล้วมาปิดได้ ซึ่งติดบูโรเราเคลียร์แล้วเราก็กู้ออมสินได้นะคะ หรือติดบูโรเรากู้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ กู้บ้านเงินเหลือ คอนโดเงินเหลือ แล้วเอาส่วนต่างมาปิดหนี้นอกระบบได้นะคะ หรือว่าถ้าเรามีรถปลอดภาระเราก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์ แล้วก็เอามาปิดหนี้นอกระบบได้นะคะ สรุปแล้วมีสี่วิธีนะคะที่จะหมดหนี้นะคะ เมื่อเราหมดหนี้แล้วเราก็มีบ้านหลังเล็กได้ค่ะ แล้วมีบ้านหลังเล็กยังไง เดี๋ยวพี่จะมาต่อในภาคสองนะคะ วันนี้พี่น้อยไม่ได้มาเล่นๆนะคะ พี่น้อยมาช่วยทุกคนแก้หนี้ อย่าลืมอะไรคะ Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ค่ะนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ